เนี่ย ไม่ต้องไปนอนกันแล้ว
เกิดอะไรขึ้น กลัวแล้ววะ เฮฟวี่กูแม่งก็น่ากลัวเลย ลิขสิทธิ์
Stop it.
สวัสดีคอนโดสวัสดีเพื่อนๆทุกคนว่าเกม Lethal Company เกมเก็บขยะอวกาศอีกครั้งหนึ่งได้ข่าวว่าเกมมีการอัปเดตสัตว์ประหลาดกับดาว เพิ่มเข้ามาใหม่สัตว์ตัวใหม่ดาวดวงใหม่จังหวะนี้เราต้องกลับมาเล่นซะแล้วจังหวะนี้พบกับเราอีเวนอีเพิร์ดลูกอีตุ๊ดกับพี่นายเฮฟวี่ตัวเอือ ใครอยากเห็นพวกเราเล่นเกมเก็บขยะ แล้วก็เป็นการติดตามคอนเทนต์ในช่องเราไปในตัวด้วยคอนเทนต์สนุกๆมีให้ทุกๆคนทุกๆวันบางวันไม่ลงไม่รู้แต่ว่ามีแน่ๆแหละทุกๆอาทิตย์ฝากคนดูลงไปกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอด้วยนะจ๊ะจะได้เป็น กำลังใจให้พวกเราอ่ะนะเป็นกำลังใจให้กับอีเวนต์เพื่อนๆเหล่าแก๊งอีว่าของพวกเรา
โอ้ยสว่าง
และก็นอนมัสคอตในคลิปวิดีโอนี้นอนมัสคอต ถามคนดูว่าไอ้ที่มีการอัปเดตดาวกับสัตว์ประหลาดเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมีข้อมูลอะไรหรือเปล่านะใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ลงไปบอกไปเมนใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวมัสคอตกับพี่โอเว่นลงไปช่วยกันกดแจกหัวใจให้กับน้องๆทุกคนเลย เฮ้ยไปดาวใหม่เลย
เออ ไม่ก็เผื่อมอนบางตัวมันก็เจอในดาวใหม่ไงไม่ได้เจอทุกตัวไง
เอ๊
โอ้ยดาวใหม่
ไปแล้ว
คนดูถ้าอยากดูดาวใหม่นี่ดูต่อนะ
มันดาวแบบแบบน้ำท่วม
เออมันน้ำท่วมไงเลยต้องมาดาวนี้ก่อนคนดูอย่าพลาดละอย่าหนีไปไหนก่อนนะจ๊ะโอ้ย
เออ
มันจ้าซะเหลือเกิน
Oh shit. Here we go again.
โอ้ my
ไหนดาวใหม่ลงไปลงไปไอ้เฟดดี้อีเพิร์ด โอ้นี่ไงได้ละ ดาวใหม่จะมีรูปร่างเป็นอย่างไร ติดตามดู เรามี mod อะไรเรามี mod ทำให้ทุกดาวฟรีเว้ยพวกกูพวกกูเก่งเจ๋งเว้ย
บันไดอยู่บนอ่ะทางขึ้นอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ไปไปข้างบนดิพวกกูลงมาใหม่อ่ะ
ไม่ได้อะไรอ่ะคุณอะไรอ่ะ
มอนใหม่
เฮ้ย
ทำไมเราได้อ่ะ
อันนี้มอนใหม่
อะไร
มอนใหม่อันเนี้ย มันจะทำงานตอนใกล้ค่ำเลยตอนเนี้ยหรือมันจะทำงานมีสองวิธีที่ทำทำงานเลย
ไอ
มันคือหุ่นยนต์ยักษ์เลยมันจะยิง missile ใส่แล้ว ได้ มันมีสองวิธีทำงานเลยวิธีแรกใช่ปะคือตอนเกือบมืดเลยวิธีที่สองอ่ะคือถ้าเกิดเราดึงพลังงานออกทำงานเลย
โอ้
โอ้ my god
อ่ะมันมีค่าไปแล้วด้วยอมตะ
Today is a good day.
เออแล้วก็เว้นยักษ์ฆ่าได้แล้วนะ
ทำไง
เออก็พัวนั่นแหละ
โอ้โหมึงจะตี
ตีสามสิบครั้งตาย
มึง มึงตีมันยังไงมึงจับมึงมึงก็ล่วงละ
ตีสามสิบครั้งตายไปก็ไอ้นี่ไงก็ไอ้ไอ้เครื่องแฟลชอันนั้นอ่ะ
เอาเอาแฟนต่อมาเรื่อยๆเหรอ
เราจำชื่อหุ่นยนต์นี้ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย บ้าน
บ้านมันล็อกอ่ะ
ที่ ที่มันล็อก มีอะไรข้างในอ่ะ
มันต้องมีกุญแจแอบอยู่เลยแน่สิ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องเปิดหรอก
เราไม่มีอาวุธเลยนะเว้นถ้าเราเจอมัมใหม่เราทำไงอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอาวุธเลยนะถ้าเราเจอมัมใหม่เราทำไงอ่ะ
<laughs> เออจับมาทำแม่พันธุ์ไง
ฮะ
อะไรอ่ะ กูเจออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไหน
เออ
เหมือนเอาไว้ล่อเลย เฮ้ย
โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
แม่งระเบิดได้แม่งกูเจ็บไอ้เพิร์ดกูแดงทั้งตัว
ทำอะไรอ่ะไม่ใครอีสเตอร์แล้วน่ะไม่ใช่ใหม่
ถ้ามึงโยนเอาใส่ไอ้ตัวเปียกมันฆ่าได้เลยนะเว้ย
โอ้ยโอ้ย
นาย
เฮ้ย มีบางอย่างออกมาแล้ว เฮ้ยพลาดพลาด
นิ่ง นิ่งนิ่ง
อะไรอะ เมื่อกี้กูเป็นอะไรอะกูโดนไอ้เพิร์ดตีประตูกูเบี้ยวไปเลยเว้ย เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรไหน อ๋อ อ๋อนี่ของใหม่ใช่ใช่นี่กับดักเว้น อันนี้แม่งฆ่าได้แทบทุกอย่างในเกมเลย
งั้นเราล่อผีมาโดนได้นะ
ได้ได้ได้เรารอได้
มันมันมันทำงานไงวะ
มันมันมันติดของมันเองเว้นเห็นปะมันมันมีเวลาติดของมันนะมันนับเวลาถอยหลังอันนี้มันจะติด แต่ไม่ลองลองรับเลยมันมันมีราคาของมันเลย ถ้าไม่ใจดู ไม่รู้เลยปะเพราะว่านายตายแล้ว
Hello there.
โอ้
แย่แล้วเว้ย แย่แล้วเราเราเราจะเฮียมีโกแล้ว
เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดกูกูมีวิธีกูมีวิธีแล้วกูกูจะไม่ตายฟรีเว้ย
อะไร
มึงมึงก็ตายไปกับกูแล้วดิ
ไม่น่าฆ่าได้นะเว้ย เฮ้ย ทิ้งกูเหรอ
Oh shit. Here we go again.
แกหายไปไหนมา
ฉันฉันฉันหลุดเกม
แก
อู้เหรอกินแซนด์วิชเหรอ เว้ย
เฮ้ย บ้า
เฮ้ยไอ้ยืนหลังนี่
โอ้ยโอ้ยเต็มไปหมดเลย
มันมันมันกำลัง เฮ้ยล่ะ ไอ้ไอ้นี่คืออนาคตพวกกูเว้ยมันกำลังบอกไว้บางอย่าง กูว่ารอบนี้พวกกูได้โดนขี่ปนาวุธฆ่าตายวะ
เฮ้ยเว้น เว้น
แม่ง ได้มาอีกคนละ
เว้นยักษ์เหรอ
กลับมา
โอ้ย
โอ้ยป่า
โอ้ย
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
โอ้โอ้โน
โอ้ย
เป็นกลัวสภาพพัง
เฮ้ย โอ้ no สกิบีบอบบีบี
ไม่มาน้ำท่วมอ่ะ
ช่างแม่งดิ
โกคู
ช่างแม่งดิ มึงเห็นแมปป่ะแม่งเป็นแอ่งกระทะเลยเว้ย
อย่างกระทะทองแดงเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
มันต้องเป็นแมนชั่นวะ
เราจะเจอเราจะเจอ
ไม่ชอบเลยอะ
ลืมไปว่าได้เป็นแมนชั่น
ก็เก่า
พูดดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงเสียงมันปะ
ไม่นะเสียงมอสไม่ใช่
<laughs> เสียงเสียง ใครทำใครทำเหล็กร่วงวะ
เว้นปล่อยนายคนเดียว
เฮ้ย แปลว่าเอ้ย
อะไร
มันบอกว่าเจออะไรใหม่อ่ะ เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงมันใหม่นี่ไง
เฮ้ย
เด็กที่
ทำอะไรอ่ะ
ปรับพื้นเฉยๆไม่มีอะไรเลยแต่ทันทีเราอยู่คนเดียวใช่ปะ เดเว่นไม่อยู่กับมันเดเว่นไม่ไปหามันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวมันจะให้เห็นธาตุแท้ของมันเลยเว้ย ไปละ
น่ารักจังเลย ควักอะไรออกมาเหรอ มีตังค์หรือเปล่า มีตังค์ไหม เฮ้ย
มีคนกำลังมองเราอย่างลอย
เวน เฮ้ย โอ้ย
พี่สายปะ
ฮะ
ใช่พี่สาย
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บ ไอ้ เสียงอะไรอ่ะ นักเหรอ
เสียงยักษ์แน่เลย
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ไม่นะเป็นโดนพวกบ้านั่นลุมสบัม เอ้ยเอ้ย
กูกูกูอยากได้หุ่นยนต์ไอ้ข้างนอกงั้นมากกว่าไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ย
Every one of you deserves
ทำไมกูไม่ดูไหนฮะ กูอยู่ไหนฮะ กูอยู่ไหนฮะ
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.